สวัสดีครับวันนี้นายอำเภออุ้มผางครับได้มาเยี่ยมให้กำลังใจผู้ใหญ่บ้านครับ บ้าน แม่กองเก่านะครับตำบลแม่กองอำเภออุ้มผางของเรานะครับ ซึ่งวันนี้ท่านผู้ใหญ่กับลูกบ้าน แล้วก็ทีมงานได้มาทำฝายนะครับฝายหมู่บ้านตามโครงการของ อำเภอนะครับเราได้ตั้งใจกันคิดโครงการที่จะทำร่วมกันนะครับชื่อว่าโครงการหนึ่งหมู่บ้านหนึ่งฟื้นฟูป่าต้นน้ำนะครับซึ่งเราจะทำแบบนี้ลักษณะนี้ในทุกๆพื้นที่นะครับของอำเภออุ้มผางของเราเพื่อเพิ่มความชุ่มชื้นแล้วก็ เพิ่มพื้นที่ป่าให้กับอำเภออุ้มผางของเราครับ